สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัดรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัดก็มีรถ Vios มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะคันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นโฉมหน้ามินิเชนเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ทะเบียน หกกไก่จอจาน สามเจ็ดเก้าเจ็ด นะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ กันชนด้านล่างนะคะ ก็มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ น็อตสี่รูโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางมิชลินนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระดับหนึ่งนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ ก็สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สวยๆงามๆเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถรอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้ของโตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ฟิล์มดำรอบคันเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ รับประกันนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ มีเส้นโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางตรงนี้นะสวยๆเลยนะคะ ด้านล่างก็มีในส่วนของไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังให้สองจุดนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสองจุดนะ สวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลย ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ Vios อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้เช่นกัน เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีรถสไลด์นะคะ ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาพูดคุยปรึกษากันได้นะคะ ย้ำเบอร์อีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้ add ไลน์นัดเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำสวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของสี pink gold นะคะ ตัดตรงตรงคอนโซลนะคะ แล้วก็ตรงแผงประตูนะคะ ตัดด้วยสี pink gold สวยๆหรูๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะคะ สภาพสวยๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนัดนะคะจะลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่าคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อ่ามาแล้วนะคะ คันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดเลยนะคะ ตรงคอนโซลนะคะ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสี pink gold นะคะ เบาะนะคะก็เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็เป็นลายปักสีส้มสวยๆเลยนะคะคันนี้นะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะ ก็คือระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ มาชมกันต่อในห้องผู้โดยสารด้านหลัง สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ด้านหลังให้สองฝั่งเลยนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีช่องวางแก้วน้ำให้หนึ่งช่องนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้นะคะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ อ่า ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆเลยนะคะ กว้างนะคะสัมบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ กระเป๋าเดินทางอะไรเนี่ยบรรจุได้เลย สามสี่ ใบนะคะ ด้านล่างนะคะเขามี ในส่วนของ อ่าล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้ออะไหล่แล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงของรถวีออสนะคะเขาจะอยู่ตรงที่นั่งเบาะข้างคนขับนะคะ ใต้ที่นั่งเบาะข้างคนขับนะ อันนี้บอดี้ด้านล่างก็สภาพเดิมๆรอยจุดเม็ดอาร์ตอะไรเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะบอดี้ด้านหลังนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบยางนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถวีออสอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สาม แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สภาพสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้ บริษัทตั้งอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ รถสภาพสวยๆ แบบนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องเดิมแท้นะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ ในส่วนของจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดอยู่เลยนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่นะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงก็เห็นเด่นชัดอยู่นะคะฉงนกันความร้อนมีติดอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ